สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พวกเรา
Rolling Pony ครับ
ค่ะ วันนี้
ตอนนี้เราอยู่ที่สนามช้างอารีนานะฮะเนื่องจากวันนี้เราจะมาฉีดวัคซีนเข็มที่ สี่ กันนะครับ คลิปนี้จะเป็นคลิป vlog นะฮะที่จะมาดูว่าการฉีดวัคซีนเข็มที่ สี่ เป็นยังไงเนาะ จริงๆแล้วเนี่ยทั้ง
ค่ะ
สาม เข็มเนี่ยเราก็มาฉีดที่นี่แหละครับ แต่ว่าก็มีหลายสถานที่
ค่ะ
เช่นไปสนามช้างบ้าง ไปสนามแข่งรถบ้างนะฮะ แต่ครั้งนี้เราก็จะมาฉีดที่คาสเซิลสามเข็มแรกเราฉีดอะไรไปบ้าง
เข็มที่หนึ่งและเข็มที่สองคือซีโนแวคส่วนเข็มที่สามเป็นแอสตราเซเนกาค่ะ
เข็มที่สี่ ตอนนี้มันน่าจะมีให้เลือกอยู่สองอย่างเนาะฮะ ก็คือแอสตรากับ
ค่ะ ไฟเซอร์
ไฟเซอร์ซึ่งเราจะเลือกฉีด
เห็นเขาบอกว่าถ้าฉีดแอสตราเข็มสี่ต้องแอสตราเหมือนเดิม หรือเปล่า
ก็อยู่ที่เราจะเลือกนะ
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราไปถามคุณหมออีกทีนึงนะคะ ว่าเขาแนะนำให้เราฉีดอะไร แล้วก็ค่อยว่ากันอีกทีนึงเพราะว่าก็ไม่ชัวร์ว่าอะไรดี
มันก็มีหลายแบบ บางคนก็บอกว่าถ้าเกิดเป็นผู้ใหญ่ก็ควรฉีดแอสตรา แต่ถ้าเกิดเป็นแบบว่าวัยรุ่นหรือเด็กหน่อย ก็ฉีดไฟเซอร์ก็ได้
คือแบบว่ามันจะเป็นไขว้ในไขว้ไปอีกอะนึกออกปะ
อืม อ่า
แทนที่จะเป็นสองตัวกลายเป็นสามตัวไขว้กันแล้วนะทีเนี้ยเออมันก็เลยต้องเออถามเขาดูก่อน
ค่อนข้างสับสนนิดนึง
เออว่ามันจะมีผลข้างเคียงอะไรไหมประมาณเนี้ยค่ะ
อ่า แล้วสิ่งหนึ่งที่เราลืมวันนี้ก็คือเราได้กินกาแฟกันไปแล้วด้วย อ่า
ใช่แต่ว่าเท่าที่เท่าที่ไปอ่านมาเมื่อกี้เนาะเขาก็บอกว่าถ้าเป็นคนกินกาแฟประจำอยู่แล้วจะไม่มีผลอะไรเพราะว่าเหมือนร่างกายเรามันคุ้นชินแต่ถ้าเป็นคนที่ไม่เคยกินมาก่อนปุ๊บมากินกาแฟใจมันจะเต้นเร็วใช่ไหมแล้วมันก็จะมีผลกับอะไรนะ
อยู่แล้ว อืม ก็จะมีผลกับต่อหัวใจนี่แหละว่าเออมันจะแบบว่าตื่นเต้น
อ่า
มันจะเขาเรียกว่าหัวใจจะเต้นเร็ว
สูบฉีดเลือด
อ่า ซึ่งอ่า
เร็วขึ้นอะไรสักอย่าง
ซึ่งสามเข็มแรกอ่ะเราไม่ได้กินกาแฟกันไปแต่ครั้งเนี้ยครั้งที่สี่เนี่ยเรากินกาแฟกันไปแล้ว
ใช่ค่ะ
ก็จะมาลองดูว่ามันจะเป็นปฏิกิริยายังไง เราจะมารีวิวให้ฟัง
ตื่นเต้นอยู่นะ
โอเค
ค่ะ
ยังไงเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ
ไปชมบรรยากาศกันเลยค่ะ
โอเคครับ ตอนนี้เราก็ฉีดเข็มสี่เป็นที่เรียบร้อยนะฮะ
ใช่แล้วค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ยังอยู่ในเอ่อเขาเรียกว่าสถานที่ฉีดวัคซีนนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้ที่เรากำลังนั่งอยู่นี่คือเรากำลังรอวัดความดัน
ค่ะ
สองรอบนะพอ
ใช่ค่ะ
ครบแล้วเราค่อยถึงกลับบ้านได้นะครับเพราะฉะนั้นเผื่อกรณีที่เราแบบอ่าแพ้หรือว่าเกิดอาการอะไรข้างเคียงเขาจะได้
แพ้วัคซีน ผิดปกติอืม
อ่าดูได้ว่าเป็นอะไรยังไงนะฮะ
ค่ะ
ก็สิ่งที่ต้องเตรียมตัวก่อนที่จะมาอย่างหนึ่งก็คือ เราต้อง
อย่านอนดึก
อ่าอย่านอนดึก
ดื่มน้ำ
ดื่มน้ำเยอะๆแล้วก็เลือกนะฮะสำหรับเข็มสี่นะครับเลือกว่าเราจะฉีดวัคซีนตัวไหนนะฮะตอนนี้มันมีให้เลือกอยู่สองตัวคือ
ค่ะ
แอสตราเซเนกา กับไฟเซอร์นะครับ
ซึ่งจะบอกว่าเราทำทุกอย่างที่เขาห้ามมาหมดเลย กลัวเหมือนกันว่าจะเป็นอะไรไหม
อ่า
เพราะว่าเมื่อคืนก็กว่าจะนอนหลับ
เออ
เมื่อกี้ดูว่าตัวเองนอนกี่ชั่วโมงแค่หกชั่วโมงกว่านะคะ แล้วก็ ดื่มน้ำน้อยมากจนต้องซื้อน้ำดื่มมาตามทางนะคะ
อ่า
แต่ว่าจะบอกว่าเมื่อกี้ คุณหมอที่ฉีดให้เราอะ
อืม
มือเบามาก ตอนแรกแบบ
ใช่ใช่จริงเบาจริง
เกร็งเต็มที่ ปวดแน่ๆเลยไฟเซอร์แบบแป๊บเดียวไม่รู้สึกอะไรเลยค่ะ แต่คุณหมอเขาเตือนเลยว่ากลับบ้านไปกินพารา ดักไว้เลยนะไฟเซอร์จะปวดแขนสองวันนะเขาเขาแนะนำเรามาว่าอย่างนี้ค่ะอืม
อ่า อ่า คือตัวผมไม่ได้ถามเขาด้วยว่าระหว่างไฟเซอร์กับ แอสตราเซเนกาเนี่ยมันแตกต่างยังไง
อืม
เขาบอกว่าไฟเซอร์จะปวดแขนกว่าแต่ว่าแอสตราจะปวดทั้งตัวแต่ว่าอาการความรุนแรงของการปวดแขนเนี่ยคือไฟเซอร์หนักกว่า
อืม
นะครับก็ต้องลองรอดูว่าอาการของเราจะเป็นยังไง
ตอนนี้ยังไม่รู้สึกอะไรอะค่ะเพราะว่าคุณหมอมือเบาไม่ได้ปวดตรงที่ฉีดอะไรเลยนะแต่อาจจะต้องรอสักพักหนึ่งมั้งเออ
อืม อ่าตอนนี้ก็เหลือเวลาอีกประมาณ เกือบห้านาทีนะถึงไปวัดความดันรอบแรกนะครับสำหรับ
อ่า ค่ะ
เอ่อการฉีดเข็มที่สี่ของเรานะครับถ้าเราได้ดูนะรอบข้างเนี่ยนะฮะ บอกเลยว่า
คนน้อยมาก
คน น้อยมากสิ่งหนึ่งที่สังเกตได้คือจะเริ่มมีเด็กน้อยนะครับมาฉีดนะฮะ
ใช่ค่ะไฟเซอร์สำหรับเด็ก
เพราะว่าอ่าไฟเซอร์นี่ฉีดได้ตั้งแต่เด็กน้อยเลยตอนเราฉีดสามเข็มแรกเนี่ยยังไม่เห็นเด็กเลยเนาะแต่พอเรามารอบนี้เนี่ยมีเด็กมาแล้วก็เริ่มแบบ
ใช่
มีเสียงงอแงร้องไห้เออโดนฉีดเข็มอะไรแบบนี้ก็จะมีขึ้นมานะฮะ
สำหรับคนที่ฉีดวัคซีนเข็มสามไปแล้วเนี่ยนะคะ ก็ควรรอสัก สามเดือนขึ้นไปนะคะ ก็สามารถที่จะมาฉีดเข็มสี่กระตุ้นได้เลยนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยควรฉีดเนาะ เพราะว่าโควิดอ่ะมันเขาเรียกว่าอะไร กลายพันธุ์ตลอดเวลายังแพร่ระบาดเยอะมากๆนะคะ
ใช่
อยากให้ทุกคนฉีดป้องกันไว้ก่อน เพราะว่าถ้าเกิดเราได้รับเชื้ออย่างน้อย เราก็ไม่อันตรายถึงชีวิตนะคะ
อ่า
โอเคค่ะ อีกไม่กี่นาทีนะคะ เราก็จะต้องไปวัดความดันครั้งที่หนึ่งกันแล้วค่ะ โอเคค่ะ หลังจากวัดความดันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ปกติดีทุกอย่างนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังเดินทางกลับกันแล้วค่ะ
ครับก็ต้องบอกเลยว่าเข็มสี่มันก็ตอนแรกเหมือนจะไม่ตื่นเต้นเนาะพอจะไปฉีดจริงก็เออตื่นเต้นทุกครั้งเลยที่ได้ฉีดวัคซีนนะฮะ
จริงๆกลัวเหมือนกันกังวล เพราะว่าตัวเองฉีดทั้งซีโนแวคทั้งแอสตราแล้วพอเข็มสี่มาไฟเซอร์ มันคือการฉีดไขว้สามอย่างรวมเข้าด้วยกันเลยอะเฮ้ยมันจะเป็นอะไรไหมนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าตอนนี้ ครับแล้วยิ่งเราก็เออไม่ได้แบบเนาะเตรียมตัว
แต่ แล้ว แล้วคือจำได้ว่าตอนที่ฉีดแอสตราคือปวดคือมันปวดแขนตอนที่หมอเขาดันวัคซีนเข้าไปในแขนอะก็ปวดแล้วทีเนี้ยพอถึงเข็มสี่ไฟเซอร์ซะด้วยคิดว่าอื้อหือเจ็บมากแน่นอน เกร็งหน้าเกร็งมือเกร็งแขนไว้อย่างดีหมอฉีดมือเบามากไม่เจ็บเลยเออ
เออรู้สึกว่าหมอคนนี้เขาค่อนข้าง
ใช
มืออาชีพนะฉีดแล้วไม่รู้สึกเลยเลย
่ค่ะ ใช่ค่ะก็เลยรู้สึกเอ้ยโอเคเลยแต่คุณหมอก็อย่างที่บอกนะคะแนะนำว่าให้รีบกลับไปกินพาราเลยเพราะว่า
อ่า
มีอาการปวดตามมาแน่นอนเนาะ
ทุก ทุกสี่ชั่วโมงถึงหกชั่วโมงนะครับก็ใครกลัวที่จะแบบเออเป็นอะไรก็สามารถกินดักได้นะฮะ
กินดักดีที่สุดเนาะ
ครับผม
จะได้แบบว่า มีผลข้างเคียงน้อยหน่อยนะคะ
ครับก็สำหรับใครที่กำลังจะฉีดเข็มสี่นะครับก็แนะนำนะต้องไปรีบฉีดเนาะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าเชื่อว่าแต่หลายคนพอได้สักสามเข็มแล้วก็จะแบบเออไม่อยากไปฉีดเข็มสี่เพิ่มแล้วก็มีเหมือนกันนะฮะแต่ว่ายังไงก็
อืม
ไวรัสมันก็มีการแบบ อัปเกรดตัวเองเรื่อยๆเนาะ
ใช่
แล้วก็ต้อง เพิ่มวัคซีนของเราเพื่อให้ เรียกว่าแข็งแรงขึ้นอยู่เสมอแล้วกันครับผม
ค่ะ โอเคค่ะสำหรับ คลิปฉีดวัคซีนเข็มสี่ของพวกเรานะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆมีอะไรสงสัยนะคะ สามารถพิมพ์คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลย แล้วก็ ถ้าหากว่าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ